ค่ะอยู่กับน้องแก้วนะคะ กับรถ 2 คันนี้เลยเป็น ฟอร์จูนเนอร์ 2.4 Leader S นะคะ เป็นรุ่นตัว 2025 ทั้งคู่เลยนะคะ ฝั่งซ้ายมือน้องแก้วรุ่นนี้จะเป็นมาแต่งพร้อมกับไฟหน้า GR Sport นะคะ อยู่ที่ 1,291,000 บาทนะคะ ขวามือรุ่นนี้จะเป็นไฟหน้าเดิมอยู่นะคะ อยู่ที่ 1,251,000 บาท จะต่างกันที่ 40,000 ในเรื่องของไฟหน้า ลูกค้าจะสังเกตว่าไฟหน้า อันนี้จะเป็นเดิมๆจากโรงงานแบบนี้ในรุ่นของตัว S นะคะ ส่วนไฟหน้าตัวนี้จะเป็นไฟหน้าก้างปลาของตัวท็อปที่เอามาใส่นะคะสองคันนี้จะมีการแต่งที่ต่างกันอย่างที่บอกว่าทำไมน้องเซลบอกว่าแปลงหน้าดำหน้าดำคือแบบนี้นะคะกันชนหน้าดำแบบนี้ อันนี้คือหน้าดำ GR ดำนั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าหน้าขาวจะเป็นแบบคันนี้หน้าขาวคือเขี้ยวขาวแบบนี้ใช้ล่างขาวแบบนี้นะคะ พิเศษเฉพาะที่ศูนย์เราเท่านั้นที่จะเป็นอะไหล่แท้นะคะ พวกนี้คืออะไหล่แท้ ถ้าลูกค้าเกิดอุบัติเหตุสามารถเคลมอะไรที่ศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศได้เลยนะคะ แต่งจบจากศูนย์ทุกคันเลยนะคะ เรามาสังเกตคันนี้เหมือนกันที่มีความเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งก็คือหลังคาดำนะคะ หลังคาดำเป็นทั้งสองคันเป็นการทำสีด้วยเองด้วยกันนะคะเอามาดูใกล้ๆกันจากคันนี้ก่อนละกันเนาะ คันนี้จะเป็นลูกค้าน้องแก้วนะคะพี่แต้วนั่นขอบคุณมากๆเลยที่มาอุดหนุนน้องแก้วถึงที่โคราชเลยนะคะ คันนี้จะเป็นเพื่อนพี่สาวที่มาซื้อรถกับทางน้องแก้วเนาะ มีการเปลี่ยนไฟหน้า เปลี่ยนกันชนหน้าแท้ ไฟหน้าแท้นะคะ มีใส่โลโก้แก้วแบบนี้เข้าไปหล่อๆเลย ได้เลขป้ายแดงอันนี้น้องแก้วถ่ายส่งให้ลุ้นหวยกันและเรียบร้อยนะคะมาดูด้านข้างกันนะคะ แต่งอะไรอีกบ้าง จริงๆ รุ่นนี้นะคะ ตัวล้อแม็กนะคะจะแม็กขอบ 17 นะคะ รุ่นนี้มีการเปลี่ยนให้เป็นแม็กลาย GR นะคะ ตัวนี้จะเป็นงานเทียบนะคะ ขอบ 18 แบบนี้เลยนะคะ ล้อก็จะเต็มซุ้มล้อมากขึ้น ถ้าเป็นแม็ก 17 ก็จะเล็กลงกว่านี้ทำให้รถไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ แต่ถ้าใส่แม็ก 18 ก็ในเรื่องของประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็ดีไซน์ที่มันทันสมัยสวยงามมากขึ้นนะคะ ตัวนี้มือเปิดตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือสีขาวมุก อันนี้เราไม่ต้องเปลี่ยน